ลืมลืมอ่ะ
สามเดือนแล้วครับรีมทูแซด สี่เดือนแล้วนะบก พันธมิตรลุงงอมกันหมดแล้วลุงต้องพาพวกเขาชนะนะครับสู้สู้
จับใส่รถไว้ก่อนเลยจับใส่รถไว้ก่อนเลยตำรวจแล้วก็มาอีกคนนึง
รีเบิร์ทีวีฮาฮ่า
เออมาอีกคนนึงไอ้เหี้ยของจริงไอ้สัสนักเรียนตำรวจใหม่มึงเก่งเวอร์ไปไหมเนี่ยมึงจับสองเนี่ย
ว่าเจ็ดว่าเจ็ดขอว่าเจ็ดว่าเจ็ดหน่อยครับตำรวจ
ไอ้เหี้ยมึงเก่งเวอร์ไปเปล่า
สวัสดีงับสิบเจ็ดเดือนนะ
เอาสองเลยอ่ะ ไม่เป็นไรใจไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องรอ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 เพื่อนมา
สิบแล้ว
ตำรวจครับเขาจะยิงผม
เดี๋ยวผมรอมันไอ้นี่ก่อนนะตำรวจ เดี๋ยวรอคุณรอคุณรอไม่ต้อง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 เดี๋ยวเขาถ้าเขาไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งผมยิงให้
สองเดือนแล้ว
เพื่อนมายัง
ยังครับยังยัง
นานปะ เอามาใส่รถผมไหมเดี๋ยวผมพาไปส่งตำรวจเอาปะ
ฮะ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 ใจเย็นนะตำรวจ
<laughs> ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปด้วยกันเลย
โอ้ย
แต่ยิงยางผมแตกสี่ยางก็ได้ เดี๋ยวผมขับไปเอาปะ
ตำรวจตำรวจอย่านะอย่านะครับ
สามเดือนแย้ว
มันจะได้เร็วๆไงเนี่ยคนมันอยู่ตรงศพอยู่เนี่ย
มาแล้ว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 
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์แบบ เอาเอาออกมาจากรถได้ไหมเดี๋ยวจะดึงศพ
สามเดือนผ่านไปเร็วจัง
สามเดือนผ่านไปเร็วจัง ไม่เร็วหรอก
ให้ให้ผมปล่อยปล่อยศพไหม
ปล่อย
ปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมา
โอเคโอเค นี่ผมผมโดนแดกอยู่ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวผมดึงเดี๋ยวผมดึงได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดึงนะ อ่าดึงดึงลงมาได้โอเค เอา ไม่คุณตำรวจต้องอุ้มเขาฮะคุณตำรวจเขาเขาไอ้นี่
โอเคครับ อุ้มอีกทีครับโอเค
สองแล้วกันเปืนชุบ
ไปครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
เดี๋ยวผมเอาไปนี่นะเดี๋ยวผมเอาไปโรงพยาบาล
ดีนะบอบอ
อันนี้ใครวะเนี่ยแก๊งไหนเนี่ย
ผมเองครับคุณลุง ผมเองครับ
เรื่องไปพลาดกันอีท่าไหนอ่ะ
โอ้ตามช่วยเพื่อนครับโดน ไม้ขี้หัวแตก
ไอ้เหี้ย กระจอกไอ้เหี้ย เพื่อนทำไมเพื่อนโดนเยอะจังไงสัตว์บอย
รอบหลังผมไม่ทราบได้เลยครับคุณลุง
ไปช่วยเพื่อนเร็ว
ครับ
เร็วไปช่วยเพื่อนไอ้จุกมา
โกครับ
ไปคู่จุกแม็ก
โถเอาแล้ว
ดูดิจุด
เข้าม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 าเปิดผมเลยอ่ะ
ดูดิอยู่ไหนใกล้ๆบ้าง
ไอ้ข้างล่างครับ เลเวลเก่าเอ้ยสนามบิน
เอาไปเล่นสนามบินเหรอ
ใช่ครับสนามบินอันหนึ่ง
เอ็ม เจ ว่ะ คู่หู เอ็ม เจ ว่ะ เหี้ย
ใครๆก็กลัวลุงยิงผมตีแล้วผมตีขี้ร้อยด้วยช่วงเนี้ย
ใช่เหรอพี่เพื่อน
ใช่กรีดร้องกรีดร้องเหมือนไม่ผมตีแบบพวกตัวล้มอ่ะ
สิบเอ็ดเดือนแล้วแหวว
เหี้ยแรงไป ดูดิจุก
สนามบินครับสนามบินเหมือนเดิม
สนามบินหลายศพใช่ไหม
ใช่สนามบิน
แสดงว่ามันรวมมันมันรวมกันสนามบินใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับมันเล่นลายเดียวกับเรา
อ๋อเหรอ
อันนี้อยู่เขาบ้านดีจีครับ ลุงลุงลุงผมกดผิด จะเด้งออกจากคุกเอ้ยจะเด้งจากรถ
อะไรอ่ะ
เอาไปเลยไปแล้วไปแล้วไม่เด้งไม่เด้งผมไปกดโดนปั๊มยาเมื่อกี้จะกด
ปั๊มยาเขาแก้แล้ว ก็มันหมดเลยวะเนี่ยโอ้
รออะไรครับสิบล้านฝ่า
อย่างเยอะไอสัตว์ เหี้ยมันเล่นระยำเทนเราอ่ะไอสัตว์แล้วพวกเราหายไปไหนหมดวะ
มันเล่น
กองโจรดิเหี้ย
นี่ก็อยู่ในอันนี้ก็อยู่ในโกดัง
ว้าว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 
มันยืนเป็นหุ่นขี้ผึ้งเลยอ่ะคนที่ยืนในโกดังได้อ่ะ ตำรวจก็ไม่กล้าตำรวจไม่กลัวกลัวหมดเลยอ่ะ
ไอ้พวกไหนเนี่ย
พวกมันพวกมันครับ
พวกมันเหรอ
สามเดือนแล้วครับ
อะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะจบ
เขาบ้านดีจี
เขาทำอะไรอ่ะ ขยะจังวะไอ้เหี้ย
กับปะด้วยอ่ะ
เกิดไม่ได้สัตว์เนี่ยตามกูมาให้ได้ดิไอ้เหี้ย ไงไอ้สัตว์ชนด้วยไอ้เหี้ย มันจะเอาเรามาจบ สั่งสอนแม่งไหม
มันยากยากยากครับถ้ารถรถไม่ดับจับลุงไม่ได้ยากหน่อย
แจ็คกี้เก้าแจ็คกี้กา
ยากหน่อยยากหน่อย แต่เหมือนเริ่มง่ายแล้ว แต่ก็ยากหน่อยถ้ารถจับไม่ได้ถ้ารถไม่ดับก็จับไม่ได้
ลองลองลอง อะไรอ่ะโคตรขยะไอ้เหี้ย
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้ามันกลัวมันกลัวมันกลัวผม
ขยะสัสสัสอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกอ่ะ
รักลุงนะครับ
ใช่ปะ
มือไม้สองพันมือไม้
แม่งมามาชนมามามาชนทำเหี้ยอะไรอ่ะไอสัตว์มันชนแล้วแบบหนีอ่ะไอ้เหี้ยโคตรขยะไอสัตว์
มันจะเอาช็อต TikTok มันจะเอาช็อต TikTok ผมรู้ผมก็รู้แล้ว
เหี้ย กะโหลกหมาชิบหายไอสัตว์
ไฮไลท์ชนรถลุงแม็กพัง
กูโคตรเกลียดเลยกู กูโคตรเกลียดเลยนะไอ้เหี้ยแบบชนรถชนรถแล้วแบบไม่กล้าลงมาไอ้เหี้ยมึงกลัวไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่มารอเพื่อนมารอเพื่อนไงลุง
สัตว์
จะเอาเพื่อนมามันไม่กล้าแล้วสองสองอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรสองสองไม่ได้เหรอไอสัตว์ฝีมือไม่มีต้องหมาหมู่ไอ้เหี้ย
โอ้ โห พูดเลยพูดมันก็ช้ำใจอีกแทงใจมันอีก
เหี้ยพวกกระจอกไอสัตว์
รีเบิร์ตวีต้า
ติดด้วยไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรไม่กล้าสองสองไอสัตว์ต้องหมาหมู่พวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เออเหี้ยไอ้กระปะเลด ทุบเหี้ย กูด่าก่อนเดี๋ยวกูเป็นแหนมเดี๋ยวไม่ได้ด่า
จบเลยชิบหายแล้วแดงแปรด
ไม่ไม่ไม่ผมเชื่อผมเชื่อใจผมถ้ารถไม่ดับมันจับลุงไม่ได้เชื่อใจลุงมันตามมามันตามมาคันเดียวมันตามมาคันเดียว
ไปบอกชอบปะ
ไม่มีครับ ซ่อมซ่อมร้านก็ได้เนี่ยลุงมันน่าจะมันน่าจะไม่ตามเรามาแล้ว
ลอง เหี้ยโคตรขยะไอสัตว์ เป็นกูนะกูเอาแล้วไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะผมผมไปแล้วผมใส่เลยเมื่อกี้ ผมเห็นรถลุงเลยลุงควันควันขึ้นผมเอาผมใส่เอาเลยนะเมื่อกี้
ไปซื้อกล่องซ่อมมาดิมึงอะ
ห้าเดือนแล้วครับ
อ่ะเดือนละครับขอบคุณมากนะครับ
นี่ก็อยู่ในสนามบิน
อยู่ในโกดังปะ
แบบสนามบินเหมือนเดิม มีเคสเดียวที่อยู่ข้างนอกไหมผมเห็นอยู่เคสเดียวเคสคือบ้านไอ้เนี่ยเขาบ้านดีทีอ่ะ
โดนไปแล้วปะ ดูดิ ไอ้เหี้ยเฮ้ยบอกให้ทุกคนรวมแล้วเอาไปเอาแม่งดิไอ้เหี้ยจะกลัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ได้รวมไหนครับ
พวกขยะไอ้เหี้ย
รวม รวมรวมรวมไหนครับ
รวม stadium ก็ได้ไอ้สัตว์ stadium อ่ะแล้วก็รอเอาแม่งทีเดียวอ่ะไอ้พวกขยะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมซื้อกล่องซ่อมแป๊บนึงเดี๋ยวผมผมพิมพ์แป๊บนึงซื้อกล่องซ่อมก่อน
ไม่แต่เราก็เล่นแบบมันเหมือนกัน เมื่อวานเราก็เล่นแบบมันเหมือนกันเราจะพูดแบบมันไม่ได้ไหม
สี่เดือนแย้วครับ
ไอ้เหี้ยสายก๊อปไอ้เหี้ยโคตรขี้ก๊อปอ่ะ ใช่ป่ะ เหี้ยไอ้โจ๊กแม่งโคตรขี้ก๊อปอ่ะไอ้สัตว์
จริงครับถ้าไม่มีลิขสิทธิ์ผมแจ้งนะเนี่ยจริง
เออยิงกูไม่ใช่ตำรวจในป้าลิขสิทธิ์กูอะเมื่อวานอ่ะ
ๆเออผมมีลิขสิทธิ์ผมแจ้งไปแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
สมองมีพี่คิดไอ้เหี้ยบ๊อบอ่ะไอ้หนูบ๊อบเนี่ย
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้องก๊อปอย่างเดียวไอ้สัตว์
ตบกระบะ ทำฟอร์มแบบใส่หน้ากากเป็นหนูแฮมสเตอร์เป็นหนูนาหนูนาแบบวิ่งหนีวิ่งหนีแบบรถแทรกเตอร์อ่ะ
พวกเราก็น่าจะอุ้มอยู่มั้ง
ใช่โดนจับไปผมเห็นพี่ม่วงโดนจับไปแล้วอะผมเข้ามา
เฮ้ยไปถ่ายที่ไหนมีหิมะด้วยอ่ะ ดูดิน้ำแข็งปะ ภูเขาน้ำแข็งปะไอ้โจก
รวมคุกนะเขาบอกรวมคุกนะเขาบอกเงี้ยครับ
ไม่เห็นภูเขาน้ำแข็งปะเฮ้ยมึงดูดิปั้นตรงนี้ตรงไหนตรงมึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิจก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 น้องน้องน้องดูดิตรงไหนดูดิตรงไหน
นะครับ มันมันไม่ใช่น้ำแข็งครับลุงมันเป็นปูน
ไม่กูถามว่ามึงอะดูตรงเนี้ยตรงไหนตะกี้เนี่ยเคสตะกี้เนี่ยไอ้โง่
เอ้า เอาไม่รู้ผมนึกว่าในรูปมันเป็นปูนในรูปอ่ะ มันไม่ใช่หิมะมันเป็นปูนปูนที่แบบปลักหักพังอ่ะ
ศพไปสัตว์ พวกไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ลุงลุงครับผมผมไทยผมไทย
เออแล้วไงแล้วมึงจะทำเหี้ยอะไรไปไหน
เย้
ตามมาหาเพื่อนอยู่ครับ
เพื่อนมันเข้าอยู่แถวโกดังไอ้สัตว์
ฮีโร่แล้ว ไอ้ไทยเป็นมาฮีโร่แล้วครับมันเป็นมาเลเดอร์มาเลเดอร์ชมพู
ไอ้จุกมึง โอ้ย
แล้วมึงคุยอะไร
คุณลุงไล่ไม่มีอะไรครับคุณลุงไล่ไปไล่เบอร์ไหนอยู่ครับผมบอยหกอยู่
ไล่เบอร์ไหนก็ได้ไอ้เหี้ยเสือกปะ
โอ้ย ประธานโทษครับลุง
ไม่ทำไมมึงต้องเสือกไอ้สัตว์
ไม่เสียผมจะช่วยเพื่อนครับ
เออ ไอ้เหี้ยเสนอเหงือกแล้วมึง
พี่เอ็กซ์มีเมียแปด
ไอ้จุกมึงเงียบก่อน
เหี้ย
คนลูกอีก
ฟอร์ม
ให้ลุงด่า
สิบสอง
ฟอร์มแอ
คนเดียว
คนชู้อีกห้านี้เรื่องจริง
คไอ้สัตว์
โอ้ลุงโอ้ย
ปะครับ
เหี้ย ถ้ากูไม่มากับลุงกูก็โดนเหมือนมึงอะอย่างเงี้ยถ้ากูขับมาผ่านมึงเงี้ย
โอ้ย เนี่ยแล้วมึงก็ซ้ำเติมกูนะไอ้จุกมึงก็น่าจะแบบเงียบไว้เหี้ยใจเขาใจเราอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรล่ะมึงมาทำเหี้ย
คุณลุง
เนี่ยไปจุดเนี้ยไปจุดเนี้ยไปจุดไกลแน่ๆมึงเห็นปะมึงเห็นปะ
อะไร
อ่ะครับลุง
ไอ้นี่ครับไปเขาเขาเขาอำนวยเขาอำนวย
เอ้ยโดนจับเยอะป่ะ รึมรึม
นี่อันนี้อันนี้น่าจะพวกมันครับ จักรพรรดิจักรพรรดิฮานะเนี่ย
เพื่อนเขียนว่า
ครับดูครับเขาบอกว่ากำลังเคลื่อนไปหน้าโรงพยาบาลเตรียม reset ที่โรงพยาบาล อันนี้เคสโกดังครับ
อีกเคสหนึ่งมันชื่อว่าอย่างอะ น่าจะเข้าเมืองไปแล้วปะ เนี่ยใช่ปะ ดูได้ไปไหนละ
ตอนนั้นไป ตีลิงครับเข้าบ้านนิเวศบ้านนิเวศเขาบ้านนิเวศครับ
เราน่าจะสวนมันตรงนี้แหละน่าจะไม่ไปไกลมาก
ได้ครับจากการคาดเดาลุงผมเชื่อผมลุงเยอะ
ช่วงนี้ใจมึงแตกสลายปะ
ใช่ครับพระมุงด้วยครับ
เป็นเหี้ยอะไร มันคิดมาได้ไงว่าไอ้ใจไอ้ใจแตกสลายเนี่ยนะ
โดนผีอำช่วงนี้ผมโดนพระอำ ก็ไอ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 แจ็คมันโดนผีอำไงครับโดนผีอำไง ผีบ้องอำแล้วก็มาหลอนพูดใน stream
เหรอ
แล้วเขาก็แล้วเขาก็ไปไวรัลแบบไอ้แจ็คกันหมดเลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับโดนผีอำ
นำเทรนเหรอ
ผีบ้องอำใช่ครับไอ้แจ็คมันโดนผีนำเป็นคนนำเทรนแต่ว่ามัน มันไม่ได้ไปดู TikTok นะมันโดนมันโดนผีบ้องอะหลอน หลอกมาแล้วก็
แตกออกเป็นสุ่มเสี่ยง
หลอนอะไรไม่รู้มันมาพูดอะไรของมันไม่รู้ ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยลุงข้างหน้าเลยลุง
เฮ้ย
บ้านตาเวทบ้านตาเวท
ขึ้นเขาไปแล้วปะ
อันนี้พวกมันนะเมื่อกี้
ได้ขึ้นเขาอ่ะ เฮ้ยจบ
ดูดูอยู่ครับ
หรือตรงไปวะ
ขวามือขวามือขวามือไม่เห็นครับเฮ้ยวันนี้หลังหลังหลังไอ้อ๋อหน้าแปดไอ้ไอ้เซิร์ฟ
งั้นก็ลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ น่าจะกลับไป อันนี้มันอะ ขวามือไม่เห็นจะพูดทำเหี้ยอะไรควาย
อ้าว ผมมองขวาเมื่อกี้ผมก็เลยบอกว่าผมไม่เห็นขวามือ
อ่า
เรียบร้อยครับพี่โนไปละ หนึ่งเคส
พี่โนจ๋า
นี่เคสเรือใบครับเอ้ยไม่ใช่เครื่องบิน
นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปไหนดูดิ
ไปไอ้โพมันนะโพมัน เอามึงไปกล้าลงมึงจะมาบั๊มทำไมวะไอ้ปัญญาอ่อนนะกูถามมึงดิ ไอ้นี่เปรี้ยวนะมึงฟอร์มเปรี้ยวนะมึง ฟอร์มไล่บั๊มนะมึง
ข้ามไปได้ไงวะสัตว์ มันมีคนหนึ่งถือโทรศัพท์ตลอดเลย
ใช่ครับมันกลัวไงมันกลัวไงมันไม่กล้าสองสองแล้วพวกเนี้ย
อากาศเราอะ
เหี้ย ไอหมาขี้แพ้ไอหมาไอหมาหมู่อะหมาขี้แพ้อะ ฟอร์มเล่นเป็นทีมเป็นทีพี่อะไรตัดเป็นกลุ่มอะไรมึงหมาหมู่ ก็รู้อยู่ว่าแต่ เอ็ม เจ เป็นยังไงอ่ะตำนานเนี้ย ในช่วงนั้นผมไม้บวกสี่ไง
เฮ้ยกูลืมไปว่าเขาห้ามยิงยางนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ร้องมันไม่ร้อง
รถได้พวกเคียนี่มันถึกจังวะจบดูเด็ แล้วแม่งแรงเลยนะเดี๋ยวกูตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่งั้นไปได้ต่ออีก
เออเฮียถึกชิบหายไอ้สัตว์ ดูดิรถมันแรงนะเว้ยมึงดูรถกูตามไม่ทันนะเว้ย
วัสดุ วัสดุไทยวัสดุวะเนี่ย ประกอบเองเอ้ยลุงลุงลุงหลังรถหลังรถหลังหลังมันซุนมันซุนมันซุน
อะไร
แม่ชนไม่เป็นไรอีก
เออไอ้เหี้ย รถกูแบบ
มัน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 หน่วงครับ บวกกับเน็ตพวกมันไม่ดีด้วยผมดูก็รู้แล้ว
ขับรถกัน กูเสร็จแล้วสามนัดไอ้เหี้ย ไอ้พวกมันปะ
ดูดิวาร์ปหนีแล้ว
เออไอ้เหี้ย
จะชนจะชนวาร์ปหนีแล้ว
เพื่อนอยู่ไหนวะคนเนี้ยมึงลองกดดิ
อยู่ไอ้นี่ครับเขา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 อำนวย
เดี๋ยวไปซื้อแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออไปช่วยเพื่อนดิ
อ่ะ
เขาอำนวยเขาข้ามอำนวยครับ
ยังล่ากกันไม่ได้เหรอวะตะกี้คันตะกี้นี่โคตรแรงเลยนะอยากจูนรถใหม่ชิบหายเลยสัตว์ จูนรถใหม่แล้ววะจบ มึงว่าไงวะ
ครับ ผมก็ลุงว่าไงผมก็ว่าตามลุงอ่ะเพราะกล่องจูนไม่อยู่ที่ผมไม่อยู่ที่ลุง
เออ รถแม่งกาช้าสัตว์เลยอะไอ้เหี้ยต้นยังตามเขาไม่ทันเลยมึงเห็นปะ
รถมันพังครับลุงคิดเยอะเมื่อกี้ลุงชนมาตั้งแต่แรกแล้ว
ลุงครับ ฮัลโหล
เออว่าไงเป็ด
อ่าอันนี้คือพวกผมมารวมกันอยู่คือจะให้ตามเคสหรือจะรวมไปถล่มรังมัน
มึงถล่มรังไหวปะล่ะ
คิดคิดว่าคิดว่าน่าจะไหว
ต้องเยอะต้องเยอะต้องเยอะมาก
ตอนนี้เรามีประมาณยี่สิบเกือบสามสิบ
ไม่พอเป็ด
ถ้าเอาไงดีครับลุง
ต้องทุกแก๊ง
ถ้าเรียกรวมก่อนว่าให้ลุงลุงเรียกรวมไหมล่ะ
เออรวมทุกแก๊งรวมทุกแก๊งเลย
โอเคโอเคครับผมโอเค
ถ้ามึงไปมึงโดนเพิ่มไอ้เหี้ย
ลุงแกตามอยู่ไอ้นี่ครับไปเขาบ้านดีจีตรงเขาเขาน้ำมัน
ก็ได้ พูดอย่างละเยอะไอ้สัตว์
เพื่อนบอกบ้านแดงด่วนอะไรไม่รู้ลุง
บ้านแดงอะไร
เขาบอกบ้านแดงด่วนด่วนด่วนเหมือนเจอเคสเพื่อนแล้วครับ ไปบ้านเราบ้านเราบ้านเราครับ หลังบ้านเราหลังบ้านเราเส้นหลังบ้านเรา
มันน่าจะตรงปะ
น่าน่าจะใช่ครับผมคิดว่ามันน่าจะตรง ตรงแล้วก็แบบเหมือนขึ้นเขาอำนวยต่อป่ะลุงเขามาเล่นอยู่ตรงเนี้ย
เหี้ยใครชนไว้สัตว์
สวัสดีครับลุง
ขับรถเหี้ยอะไรสัตว์
ข้างหลังครับลุง
เหี้ยด้านหลัง
มันตรงยาวแล้วครับ
ว่าตรงยาวไปนู่นอ่ะ ไป ตรงไปเลยไกลๆน่ะน่าจะไม่เลี้ยวปะ
นี่ผักชี มามาเก้นไปแล้วทอม
ทอมเหรอน่าคนนี้มั้ง น่าจะเออละ ตำรวจกี่คนอ่ะ สามสาม เคสนี้น่าจะเออแล้วปะ
ไม่แน่ใจต้องรอเด้งครับ แล้วก็รถมานะบีเอ็มอ่ะ
อืม ตังค์หมดไอสัตว์
สามเดือนแล้วครับแบบ
เพื่อนรวมไหน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับรวมไหนกันครับ หน้าโรงพยาบาลครับรวมหน้าโรงพยาบาลครับ
ไอ้แจ็คไม่มาเหรอ
ไม่เจอเลยครับวันเนี้ย เจอดีจีก่อนเนี่ยผมไม่เจอเพื่อนเลยแล้วผมก็ไปอยู่โรงพยาบาลเลย
ไอ้เคียถามจริง
จนไม่เข้า ไอ้เหี้ยเหล็กไหลปะเนี่ย เฮ้ยมึงใช้อะไรเนี่ยมึงใช้เหล็กไหลปะเนี่ย ขับรถมึงใช้ไดเกียวหรือมึงใช้เหล็กไหลเนี่ย ชนไม่เข้าชนไม่เข้าเลยอ่ะลุงเมื่อกี้
เฮ้ยกูชนไม่ได้กูชนรถมันไม่ได้ว่ะจบ
ชนไม่เข้าที่นี่มีของ
เนี่ยดูดิ
เฮ้ย เอาดี
ซิกซิกครับซิกซิก
แล้วมึงขับหนีกูทำไมเนี่ย
ไม่ไม่ผมจะมาจอดซ่อมครับ
ไอ้เฮียแล้วมึงขับหนีกูก่อนจอบซ่อมก็เฮียแล้วมึงขับหนีกู
มันเยอะมันเยอะ
บาทีนึงดิเฮียนี่รู้เรื่องกันนะมึง
สามสี่มีเยอะแยะมั้งในประเทศอ่ะไอ้เหี้ย
เหมือนมันดีเลยแล้วลุงเน็ตมันเรายังชนมันไม่เข้าเลยเมื่อกี้
เรามากี่คนวะนับหัวดิ แต่กูชนตำรวจไม่ได้นะ
น่าเป็นน่าเป็นที่เมืองแล้วมั้งเมืองมันร้อยพันกว่า
ได้ไปโดนกันตอนไหนอ่ะ
มีอาหารป่ะพี่
แม่งเฮียเล่นโคตรสกปรกเลยเฮีย
สี่สี่ห้าหนึ่งมีอาหารป่ะพี่
ทำไมอ่ะ
เล่นแบบทุเรศอ่ะ
รถ
เฮ้ยชอบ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 มีค่าป่ะชอบ
โคตรเฮียเลยโคตรสกปรกเลยอ่ะ
ไปละ
ทำไมอ่ะ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
มันรถมันบั๊กไงแบบว่าขึ้นรถลงรถแล้วมันซ่อมเอง
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
แบบรถแบบเต็มร้อยอ่ะ
ทุเรศเล่นแบบทุเรศพี่
ไม่มันมีเหรอมันทำได้ไงอ่ะทำไม่ได้ใช่เหรอ
มันมีบางคันครับที่มันแบบลงแล้วน้ำมันมันเต็มอะไรก็มีครับ
ซ่อมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อารมณ์อารมณ์เหมือนลงแบบเนี่ยกดลงอ่ะแล้วก็ซ่อมเอง
แล้วแล้วแล้วพอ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 พวกลุงมาเจอผมใช่ไหมแม่งก็ไปบอกพวกพวกลุงว่ารถมันบั๊กรถมันบั๊กแล้วก็ไม่ให้พวกช่วยอ่ะไม่ให้พวกเราช่วยอ่ะ
ว่าไง
แล้วมันก็วิ่งกลับเข้าไปกลุ่มไปที่ service มันนะ
นี่ไงโดนแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ย เนี่ยจนกูเอ๋อเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรสกปรกเลยเหี้ย
จริงครับพี่ทุเรศ
ไม่เหรอพวกพวกมึงไปโดน
ไปไปหาที่รวมที่ไม่ใช่โรงพยาบาลไปหาที่รวม
รีเบิร์ทีวีจัก
ลงไอเหม็น
ไอ้เซิร์ฟเหมือนได้ศพมาเมื่อกี้
โทรหาแจ็คเลย
ลุงครับ
แม่เป็ด
ตอนนี้เราได้แผนมาจากของพี่สมมาพี่
ว่ามา
คือแผนของเราก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไปเนี่ยคือทางฝั่ง เจ เค ก็คือฝั่งเราเราจะเป็นคนห่อศพเขาแต่เราจะไม่ทะลวงเข้าไปในรังมันเลยนะเราจะเอาแค่เสาร์อาทิตย์กับหกหกอ่ะไปแทงให้เราก่อนแต่ไม่ได้แทงสู้สุดตัวนะแล้วเราอ่ะห่อศพกับห่อเปให้ส่วนเปให้มันมาลูบโรงพยาบาลเอาส่วนเราก็ที่ส่วนของ เจ เค เราจะเป็นคนห่อศพให้มันเอ๋อ
โอเคเดี๋ยวไปหาที่ประชุมใหม่
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้พี่จ๋า
มันยังไม่เข้ามานะครับลุง
แต่ว่าพี่สมจะไปแล้วนะพี่สมจะเอาเลยนะ
เดี๋ยวโดนห่อกันหมดนะ
เอาไงเอาแล้วแต่ลุงอ่ะ
ต้องรวมให้ครบก่อน เพื่อนที่ออกจากตู้ยังไม่ได้ออกเลย
โอเคฮะ มันอยู่สเตเดียม
เพื่อนส่งพี่ตูนส่งคลิปรถมาให้ดูนะฮะเกียร์ออโต้บึ้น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 เดี๋ยว ปิดแปนปิดปานจะปลังหู้อยู่เอาไว้ดู เอาไว้ดู นี่นี่นี่ดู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 ตูนส่งมา นี่ดูฮะ เกียร์ออโต้ เสียงลั่นอยู่นะ เฮียโคตรเท่อะตดจะโป๊กโป๊ก
ไม่มีกระตุกครับไม่มีกระตุก
อยากขับแล้ว อยากขับระบุรี
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง